More draaien, more fast. You like?
เอ้ย
ตอนนี้นะคะแม่กำลังจะวาดรูปนะคะ
โอ้ my เขาออกเขาเขาทำชุดมาให้เลยอ่ะ ไม่เหมือนชุดที่แม่ใส่เลยอ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพบกับช่องสะดิ้งต่างแดน ใจหมด
เรามาเที่ยวนะคะที่ Tenerife หรือคานารีนั่นเองนะจ๊ะวันนี้เราจะไป Sunday Market เราจะไปดูว่าเขาจะขายอะไรกันนะคะเราสนใจมากเลย
แล้วเขาจะได้อะไรกลับมาบ้าน
หรือเราจะไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเราอยู่ที่โรงแรมแล้วเราก็ขี้เกียจทำเผื่อเราไม่ซื้อเราไปดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้นะคะถึงที่ตลาดแล้ว เราจะมาซื้ออะไรกันหนูว่าต้องได้แน่นอนต้องมีอะไรที่ติดมือติดไม้ติดมือไปด้วย
หนูเล็งแล้วเหรอ
หนูเร่งแล้ว
ว่าหนูจะเอาอะไรทำไมหนูพูดอย่างนั้น
ยังไม่ได้เข้าไปตลาดเลยนะคะ คนที่ได้อย่างคือพ่อคือเข็มขัด คือมันมีลายด้วยด้วยอ่ะดูดิ
มันเป็นออโต้ยี่ห้ออะไรเลือกเอาจ้า
ยี่สิบยูโรนะคะ
เขาลดให้ด้วย
สิบห้าเหรอ
ฉันไม่ซื้อไม่ใช่อะไรนะฉันมีเยอะแล้วเธอมันต้องซื้อหรอกฉันมาเดินแบบดูเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเสื้อบงเสื้อบอลอะไรอย่างเงี้ย
You want to make the bun, all the hair inside.
เขาจะทำให้ดู
Twist, just one for stop the hair, hold to the end,
Yep.
and only rolling. More rolling, more tight. Cross, one and two for close.
Yep. They want to do the hair.
This is one style.
No,
With long hair, it's possible make
this is for them. I don't
Yeah, they, for them,
different.
you understand?
for them, yes, we understand. Zeg maar naar mevrouw.
All, okay. Uh, draaien,
Okay.
naar beneden and draaien. More draaien, more fast, okay?
Heel vast.
Now fast,
Heel vast.
cross, this one and two for close.
Whoa.
I have the mirror for see.
<laughs> Kijk maar doen.
Allora, you look here and I show you.
Mooi.
You like?
เอ้ย
Yeah?
Dank je.
Dankjewel.
Dankjewel, dankjewel, dag.
Grazie.
สวยไหมชอบไหม
ตอนนี้นะคะแม่กำลังจะวาดรูปนะคะ เป็นประมาณนี้ แบบนี้เริ่มวาดแล้วนะคะ สวยมาก แม่เก่งจนแม่ยิ้มจนพอได้
ฟัน
ลุงอย่างใหญ่เลย เขาออกเขาเขาทำชุดมาให้เลยอ่ะ ไม่เหมือนชุดที่แม่ใส่เลยอ่ะ ต่อไประบายสีหาลิปให้ด้วย ว้าว แม่ต้องชอบแน่นอน
หลังจากที่เราเสร็จแล้วก็จะเป็นตาของคุณพ่อนะคะเราจะไปยืนคู่กันเธอเหมือนฉันไหม มองมองที่คนวาดตลอดเวลาแล้วจะเขินมากเพราะเขาจะมองตาเราเขาจะมองแบบต้องจ้องเขาอะค่ะ ต้องจ้องเขาแล้วก็มันเขินมากนะทุกคน
เก่งสิฮะ เราให้โอ้ยไม่ใช่พ่อเราเก่งเลยนะ แต่ก็เหมือนนะ เหมือนมาก นี่นะคะ เขียนหัวใจแล้ว มีหัวใจด้วย โอ้
So sexy papa นะ I like it หลังจากที่พ่อลูกเขานะคะ ตกลงกันนะคะเขาก็ไม่ถ่ายก็จะเป็นน้องตุนน้องตาลนะคะ เอาไปติดไว้ที่บ้านเราตุนก็จะวาดรูปนะจ๊ะเป็นรูปครอบครัวนะจ๊ะเป็นไงรูปตัวเอง <laughs> รูปของน้องการ์ตูนจ้า นี่นี่เป็นนี่ โอ้ยเขาเห็นฟันใหญ่ๆนะ เริ่มเหมือนแล้วค่ะ เหมือนเนาะเหมือนอยู่นะ นี่ฟ้าฟ้า เฮ้ย โอ้ยโชว์สะดือด้วยอ่ะ เสร็จแล้ว ให้ดู เป็นนี่รูปของลูกตาลพัน
หลังจากไปเดินตลาดเสร็จนะคะ เขาก็จะไปทะเลไปนั่งดื่มทะเลกัน ดื่มทะเลเลยเหรอ
ที่ทะเล
ดื่มกาแฟที่ทะเล
เธอจะไปดื่มทะเลอะไรจ๊ะเธอจะไปดื่มน้ำทะเลเหรอจ๊ะ
พวกพี่ดื่มกาแฟที่ทะเล
หมากัดนะเนี่ยฉันกลัวมากเลย หลังจากที่เราเดินตลาดเสร็จนะคะ สิ่งที่เราได้มาก็คือรูปวาดนะคะ เป็นรูปวาดที่แบบว่าเป็นรูปวาดตลกของบ้านเรานะคะ ซึ่งเราถูกใจมากเพราะฉันอยากทำมานานแล้วก็ค่ะเดี๋ยวจะกินกาแฟกันนั่ง enjoy แสงแดดหาดทรายคลื่นทะเลสาดใส่หน้าอะไรอย่างงี้กันนะคะ คือ point ของการมาก็คือเราจะมา holiday กันนะคะ อาทิตย์หนึ่งของเด็กๆนะคะเขาปิดโรงเรียนแล้วเราก็เลยพาลูกมาที่ Canary Island ที่ Tenerife นะคะ ที่ประเทศสเปนนะคะอยู่ที่นี่หนึ่งสัปดาห์นะคะ แล้วก็จะกลับกิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เดินเล่นชิล ทานอาหารดื่มกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ายน้ำใช่เพราะอากาศร้อนมากนะคะ รู้สึกดีมากแล้วก็วิวทะเล enjoy มากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาไปทำอะไรนะคะ เราจะถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ถ่ายดีหรือว่าเต็มหมดนะคะ เพราะว่า Family Holiday เธอคือยุ่งวุ่นวายมาก แล้วก็ไม่มี plan ไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะเราอยากจะมาชิลอย่างเดียวนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะ bye bye ค่ะ โอ้ยปิดปากเลย